หมอแนะนำห้าแป้งกินแล้วอินซูลินไม่พุ่ง ช่วยลดความเสี่ยงเบาหวานและโรคหัวใจได้ด้วย นายแพทย์เจตบุญยวงศ์วิโรจน์ได้เผยผ่านเพจหมอเจตโดยระบุว่าคนที่ลดน้ำหนักคงกลัวที่จะกินแป้งนะ แต่แป้งหรือคาร์โบไฮเดรตก็เป็นสารอาหารหลักที่ให้พลังงานกับร่างกายเรา ถ้าเราต้องใช้แรงหรือกำลังก็ควรกินคาร์บนะ โดยที่ต้องเลือกเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน รวมถึงต้องควบคุมปริมาณด้วยวันนี้เราจะมาแนะนำห้าแป้งที่กินแล้วอินซูลินไม่พุ่ง ช่วยให้เรามีพลังงานไปทำกิจกรรมต่างๆ แถมยังช่วยลดความเสี่ยงของโรคเบาหวานและโรคหัวใจอีกด้วยนะ หนึ่ง ข้าวกล้อง ข้าวกล้องคือข้าวที่ยังมีจมูกข้าวและเยื่อหุ้มเมล็ดข้าวอยู่ ทำให้มีใยอาหารสูง ซึ่งใยอาหารจะช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือด ทำให้อินซูลินไม่พุ่งพรวดพราด นอกจากนี้ข้าวกล้องยังมีวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายอีกด้วยนะ อันนี้รวมไปถึงข้าวไรซ์เบอร์รี่ และข้าวทางสุขภาพอื่นๆด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมว่ากินแต่พอดี วันหนึ่งอย่าเกินสองทัพพีครับ สอง ควินัว ควินัวเป็นธัญพืชที่มาแรงสุดๆในตอนนี้ เพราะเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดี มีใยอาหารสูง และยังมีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายครบถ้วนอีกด้วย การกินควินัวจะช่วยให้อิ่มนาน อินซูลินไม่พุ่ง แถมยังได้โปรตีนไปเสริมสร้างกล้ามเนื้ออีกด้วยนะ คุ้มสุดๆ สาม ขนมปังโฮลวีต ขนมปังโฮลวีตทำจากแป้งสาลีที่ยังคงมีจมูกข้าว และเยื่อหุ้มเมล็ดข้าวอยู่ ทำให้มีใยอาหารสูงกว่าขนมปังขาวทั่วไป การกินขนมปังโฮลวีตจะช่วยให้อิ่มนาน อินซูลินไม่พุ่ง แถมยังได้วิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายอีกด้วยนะ สี่ ถั่วต่างๆ ถั่วเป็นแหล่งโปรตีนและใยอาหารชั้นยอด แถมยังมีดัชนีน้ำตาลต่ำ ทำให้อินซูลินไม่พุ่งหลังกิน แถมยังช่วยให้อิ่มนาน ลดความอยากอาหาร และช่วยควบคุมน้ำหนักได้อีกด้วยนะ ห้า มันหวาน มันหวานมีใยอาหารสูงและมีดัชนีน้ำตาลต่ำกว่ามันฝรั่งทั่วไป ทำให้อินซูลินไม่พุ่งหลังกิน แถมยังมีวิตามินเอสูง ช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณอีกด้วยนะ การเลือกกินแป้งที่ดีต่ออินซูลิน เป็นสิ่งสำคัญในการดูแลสุขภาพ ลองเปลี่ยนจากแป้งขัดสี อย่างแป้งพาสต้า เส้นก๋วยเตี๋ยว แป้งพิซซ่า มาเป็นห้าแป้งที่เราแนะนำดูนะครับ รับรองว่าอินซูลินไม่พุ่ง แถมยังได้สุขภาพดีเป็นของแถมอีกด้วยอย่าลืมว่าการกินแป้งในปริมาณที่เหมาะสมและออกกำลังกายสม่ำเสมอก็สำคัญนะครับ อีกทริคที่แนะนำ ถ้าไม่อยากให้น้ำตาลพุ่ง คือกินจัดลำดับการกินนะ โดยเรียงลำดับตามนี้ ไฟเบอร์ โปรตีน คาร์บ อันนี้เป็นอีกวิธีนะ ได้ฟังคำแนะนำจากคุณหมอแล้วลองไปหาทานดูนะคะ เพื่อสุขภาพแข็งแรงขึ้นค่ะ